สวัสดีค่ะ พบกับคุณครู Kamonwan นะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนใน topic เรื่องคำที่มีความหมายเหมือนกันและตรงข้ามกัน ก่อนอื่นนะคะ เรามาเขียนคำยากกันก่อนค่ะ คำยากคำแรกนะคะ number one สันนิบาต number two พืชพันธุ์ number three บุรุษสตรี เฉลยคำยากนะคะ number one สันนิบาต คำนี้สะกดได้ดังนี้ค่ะ สอไม้หันอากาศนอสัน นออินิ บออาตอบาท สันนิบาต number two พืชพันธุ์ พออือชอพืช พอไม้หันอากาศนอทออุการันพันธุ์ พืชพันธุ์ number three บุรุษสตรี บออุบุ รออุสอรุด สอตอรออีสตรี บุรุษสตรี นักเรียนเขียนถูกทั้งสามคำเลยไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ very good เลยค่ะ เรามาต่อกันที่เรื่องที่เราจะทบทวนกันในวันนี้เลยนะคะ คำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะ ก็คือคำที่มันเขียนต่างกันนะคะ แต่ว่ามันมีความหมายที่เหมือนกันหรือว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ นักเรียนลองดูรูปภาพแล้วลองเดาดูนะคะ นักเรียนเห็นรูปนี้ไหมคะ นักเรียนคิดว่าคำนี้น่าจะหมายถึงอะไรนะคะ คำนี้ก็คือป่านั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าป่านะคะ ก็มีอีกหลากหลายคำเลยที่มีความหมายเหมือนคำนี้ เช่นคำว่าพนาหรือว่าพนาลีนะคะ รูปต่อมานะคะ next รูปอะไรเอ่ย นักเรียนลองเดาดูนะคะ รูปนี้ก็คือ ดอกบัวนั่นเองค่ะ ซึ่งเหมือนกันเลยคือดอกบัวเนี่ยก็มีคำอีกหลากหลายเลยนะคะอ่าอย่างเช่นคำว่าปทุม หรือว่าบงกฎอย่างนี้นะคะ ก็มีความหมายถึงดอกบัวเหมือนกันค่ะ รูปต่อมานะคะ next นะคะ รูปนี้โหแสดงถึงความร้อนแรง ความสว่างไสวเลย รูปนี้นะคะก็คือ ไฟนั่นเองค่ะ ไฟนะคะมีคำอื่นๆอีก เช่นคำว่าอัคคีนักเรียนอาจจะเคยได้ยินอัคคีภัยใช่ไหมอย่างเงี้ยก็คือไฟไหม้นั่นเองอ่ะหรือว่าอัคนีก็เป็นหินชนิดหนึ่งที่เกิดมาจาก ความร้อนลาวาใต้พื้นโลกใต้พิภพอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ next รูปต่อไปก็คือ น้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำนะคะมีคำอื่นๆอีก เช่น ธาร หรือว่าธาราหรือลำธารอย่างนี้ก็ได้นะคะ และตัวอย่างสุดท้ายของคำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะ จากรูปนี้นะคะ เขาเป็นเพศอะไรคะ เขาเป็นเพศหญิงนะคะ หรือว่าผู้หญิงนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าผู้หญิงที่ใช้เรียกแทนได้ก็มีคำว่า กานดา นารี อย่างนี้นะคะ นักเรียนน่าจะพอเข้าใจเรื่องคำที่มีความหมายเหมือนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ เรื่องต่อไปที่เราจะทบทวนก็คือคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ ซึ่งความหมายของคำนั้นๆมันจะขัดแย้งกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเลยนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนค่ะ ดูตัวอย่างเลยนะคะ รูปทางซ้ายมือ เขามีเงินเยอะเลยเขาจึงกลายเป็นเศรษฐี ส่วนคำที่ตรงข้ามกับคำว่าเศรษฐีนะคะ ดูจากรูปทางขวาไม่มีเงินเลยก็จะเรียกว่ายาจกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ next รูปทางซ้ายนะคะ จะเป็นบิดาหรือว่าพ่อนะคะ และรูปทางขวาคำที่ตรงข้ามกับบิดานะคะ ก็คือมารดานั่นเองค่ะ หรือว่าแม่นะคะ next ค่ะ รูปต่อมานะคะ ทางซ้ายมือนักเรียนเห็นดวงจันทร์ เห็นด้านที่มืดมิด มันก็คือเวลากลางคืน และด้านขวามีดวงอาทิตย์สว่างไสวเลย มันก็คือเวลากลางวัน เห็นไหมคะ ตรงกันข้ามเลย next ดูสังเกตรูปทางซ้ายนะคะ รูปทางซ้ายจะมีลักษณะของเสื้อผ้าที่มันเปียกนั่นเอง และรูปทางขวานะคะ ตากผ้าไว้อย่างดีเลยเรียบร้อยแล้ว คำว่าเปียกจึงตรงข้ามกับคำว่าแห้งนั่นเองค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายของคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ รูปทางซ้ายมือ เขากำลังก่อสร้างนะคะ หรือว่าสร้าง ส่วนรูปทางขวามือนี่ เขาเอาค้อนทุบคอมพิวเตอร์ใช่ไหม ต่อคำที่ตรงข้ามกับคำว่าสร้างก็คือคำว่าทำลายนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ คำสั่งคือให้นักเรียนนะคะ อ่านหนังสือภาษาพาที บทที่ หนึ่งถึงสี่ นะคะ ทบทวนก่อนสอบค่ะ ทบทวนความรู้ในวันนี้นะคะ คำที่เขียนต่างกันแต่มีความหมายเหมือนกัน เช่น คำว่าไฟ มีความหมายเหมือนกับคำว่า อัคคี และคำที่มีความหมายขัดแย้งกันนะคะ ตรงข้ามกันเลย เช่นคำว่า ขาวจะมีความหมายตรงข้ามกับคำว่าดำ จบบทเรียนในวันนี้แล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนด้วยนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมกับการเรียนแล้วก็การสอบกลางภาคนี้นะคะ คุณครูขอให้นักเรียนตั้งใจนะคะ สวัสดีค่ะ